สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับเอ็มตลิ่งไทย วันนี้เรามาพร้อมกับเครื่องอบราคาพิเศษนะครับ ก่อนที่จะไปดูเรื่องราคา วันนี้เรามาดูเรื่องของคุณภาพของมันก่อนนะครับ ครับ เป็นชื่อรุ่นว่า T13 13 นะครับ อบได้ 13 กิโลข้างบนนะครับ และอบได้ 13 กิโลข้างล่างนะครับ ซื้อ 1 ตัวเหมือนได้ 2 ตัวเลยนะครับ ในส่วนแรกนะครับลูกค้าประตูนะครับ ประตูถูกออกแบบมาให้เปิดง่ายนะครับ แล้วก็กว้างนะครับ ทั้งชั้นบนและชั้นล่างเลยทั้ง 2 ประตูเลยนะครับ ตัวนี้ ในส่วนต่อไปนะครับ กระจกประตูนะครับ เป็นกระจกนิรภัยสามารถทนความร้อนได้สูงมากนะครับ ทั้ง 2 บานเลยนะครับ ในส่วนกลอนประตูนะครับกลอนประตูของเราเป็นทองเหลืองนะครับ สามารถเปิดปิดได้ง่าย ทนทานต่อสนิมนะครับ ไม่เป็นสนิมแน่นอนนะครับ ปิดง่ายๆอย่างนี้เลยครับลูกค้า เปิดครับ ปิดครับ และในส่วนของถังอบด้านในนะครับ ทั้ง 2 ชั้นเลยนะครับ ก็จะเป็นวัสดุที่ทำมาจากสแตนเลสนะครับทำให้ถ่ายเทความร้อนได้ไวมากนะครับ อบผ้าเนี่ยสามารถอบได้แห้งเร็วนะครับ และในส่วนต่อไปนะครับก็คือฟิลเตอร์สำหรับกรองฝุ่นนั่นเองครับ ฟิลเตอร์สำหรับกรองฝุ่นก็สามารถถอดเข้าถอดออกได้ง่ายนะครับ ยกออกมาได้อย่างนี้เลยครับลูกค้า แล้วก็ข้างในนี่เป็นสแตนเลสนะครับ ทนทาน ทำความสะอาดง่ายนะครับ ใส่กลับเข้าไปก็อย่างนี้เลยและเครื่องของเรานะครับยังมาพร้อมปุ่ม Emergency Stop นะครับ หยุดการทำงานฉุกเฉินนะครับ นี่ครับลูกค้าเป็นมาตรฐานยุโรปเลย และในส่วนสำคัญนะครับ เครื่องอบของเราตัวนี้นะครับ ใช้ความร้อนโดยใช้แก๊สให้ความร้อนนะครับ ใช้แก๊สให้ความร้อนข้อดีก็คือ ให้ความร้อนได้ไวนะครับ แล้วก็ประหยัดพลังงานไฟฟ้ามากครับสำหรับส่วนของ control นะครับของเครื่องเราตัวนี้จะเรียกว่า full control นะครับ สามารถปรับค่าต่างๆ ได้อย่างละเอียดเลยนะครับ ปุ่มแรกนี่ก็คือในส่วนของโปรแกรมนะครับ ได้ถึง 20 โปรแกรมเลยหมุนอยู่อย่างนี้นะครับ ปุ่มที่ 2 ก็คือปุ่มของเวลานะครับ ปุ่มที่ 3 ตัวนี้ก็คือเป็นปุ่มของความร้อนที่ลูกค้าจะเลือกนะครับ ปุ่มตัวนี้ก็คือปุ่มของค่าความชื้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็คือในส่วนของ cool down นั่นเองนะครับ ปุ่มต่อไปนะครับก็จะเป็นปุ่มของ Start ปุ่มนี้ก็คือปุ่มของการ Stop นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็คือ Enter ในการเราเข้าไปคีย์โปรแกรมต่างๆนะครับ ถ้ายืนยันก็กด Enter เข้าไป ในส่วนของปุ่มนี้สำคัญนะครับ เป็นปุ่มที่สามารถปรับถังให้หมุนทางเดียวก็ได้ หมุน forward reverse ก็ได้กลับทางนะครับ ผ้าบางชนิดต้องการให้หมุนทางเดียว ผ้าบางชนิดต้องการให้หมุนกลับทางนะครับ ปุ่มสุดท้ายปุ่มรูปประแจนะครับสำหรับ และในส่วนของเวลานี้ครับคือเวลาสำคัญนะครับสำหรับลูกค้าทุกท่านที่ดูถึงวินาทีนี้นะครับ ราคาที่เราบอกว่าพิเศษนั่นก็คือ ราคาปกตินะครับ ราคาตั้งอยู่ที่ 320,000 บาทนะครับ ลดพิเศษเลยสำหรับวันนี้นะครับ เหลือเพียง 240,000 บาทนะครับ ราคานี้นะครับรับที่หน้าโรงงานนะครับ ลูกค้าย้ำนะครับ 240,000 บาท รับที่หน้าโรงงานนะครับ หากว่าจะให้ทางทีมงานของเรานะครับ ไปติดตั้งให้ หรือว่าขนส่งไปที่บ้านท่าน เราก็จะมีค่าขนส่งตามเลขกิโลจริงนะครับ ค่าติดตั้งตามหน้างานจริงนะครับ ซึ่งเราจะเข้าไปประเมินให้ก่อนนะครับ ตัวนี้เราไม่ได้คิดอะไรเพิ่มเนาะ ตัวนี้เราติดตั้งตามจริง ขนส่งตามจริงนะครับ ตัวนี้ และในส่วนของการ warranty นะครับ รับประกันอะไหล่ทุกชิ้นส่วนเลยนะครับ ลูกค้า ทุกชิ้นส่วน 1 ปีนะครับ บริการฟรี 1 ปีนะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อเครื่องชุดนี้ไปนะครับ